และที่ฉันอ้วนเพราะฉันหยุดกินไม่ได้ ตามมันเหลือบไปเห็นอะไรที่ดีต่อใจ อยากจะกินให้หมดเลยแล้วเธอจะรักกันไหมหัวใจให้เธอทั้งหมดเลยให้เธอตลอดไป อยากจะกินอะไรก็กินตามใจมันคือความสุขของฉัน เห็นของกินน้ำลายแทบไหลมันของอร่อยทั้งนั้นไม่ได้กินฉันก็ยังไม่นอนหมูทอดเฟรนช์ฟรายมันก็ยังไม่พออาจจะไม่ลองเหมือนพระเอกละครแต่ไม่ปรุงอุ่นๆให้เธอหนุนนอน
และถึงฉันอ้วนอยากให้เธอตอบสักคำ เอยอยากให้มาบอกรักกันถึงจะเอาแต่กินแต่จะไม่ลืมสักวันยังไง ในวันที่เรารักกันอาจจะชอบเฟรนช์ฟรายหรือว่าจะเป็นหมูทอดอยากให้เธอลองกินแล้วเธอจะบอกสุดยอดมันอร่อยจริงๆได้ลองแล้วเธอจะชอบใครต่อใครก็ลองฉันบอกตรงๆไม่หลอก
ไม่ว่าจะเป็นในตรงให้เต็มหรือว่าบิงซูนี่มันยิ่งดี ถ้าเธอได้กินจริงๆฉันก็รับรองว่านี่มันยังฟินเลย